Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to practice about listening skill. I have a joke about the petrol station in the Thai language to tell you. You can improve your practicing skill and try to understand Thai words. Are you ready to learn Thai with me? Let's do it! ปั๊มน้ำมันมีหัวหน้าคนใหม่ ปั๊มน้ำมันอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ปั๊มน้ำมันมีหัวหน้าคนใหม่ ปั๊มน้ำมันอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ หัวหน้าต้องการหาเงินมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงเขียนบนประตูว่า มีเพศสัมพันธ์ฟรีเมื่อคุณซื้อน้ำมันจำนวนมาก หัวหน้าต้องการหาเงินมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงเขียนบนประตูว่า มีเพศสัมพันธ์ฟรีเมื่อคุณซื้อน้ำมันจำนวนมาก ผู้ชายคนหนึ่งมา เขาชื่อธงชัย เขาซื้อน้ำมันจำนวนมาก และขอมีเพศสัมพันธ์ฟรี ผู้ชายคนหนึ่งมา เขาชื่อธงชัย เขาซื้อน้ำมันจำนวนมาก และขอมีเพศสัมพันธ์ฟรี หัวหน้าบอกเขาว่า บอกตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ธงชัยพูดว่า แปด หัวหน้าพูดว่า ใกล้เคียงกับเบอร์เจ็ด ขอโทษนะ วันนี้ไม่มีเพศสัมพันธ์ หัวหน้าบอกเขาว่า บอกตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ธงชัยพูดว่า แปด หัวหน้าพูดว่า ใกล้เคียงกับเบอร์เจ็ด ขอโทษนะ วันนี้ไม่มีเพศสัมพันธ์ อาทิตย์ต่อมา ธงชัยมากับประวิตรเพื่อนของเขา ธงชัยซื้อน้ำมันจำนวนมากอีกครั้ง แล้วเขาขอมีเพศสัมพันธ์ฟรี อาทิตย์ต่อมา ธงชัยมากับประวิตรเพื่อนของเขา ธงชัยซื้อน้ำมันจำนวนมากอีกครั้ง แล้วเขาขอมีเพศสัมพันธ์ฟรี หัวหน้าต้องการหมายเลขที่ถูกต้องอีกครั้ง ธงชัยพูดว่า สอง ครั้งนี้หัวหน้าบอกว่า อืม ขอโทษที วันนี้ไม่มีเพศสัมพันธ์ หัวหน้าต้องการหมายเลขที่ถูกต้องอีกครั้ง ธงชัยพูดว่า สอง ครั้งนี้หัวหน้าบอกว่า อืม ขอโทษที วันนี้ไม่มีเพศสัมพันธ์ ธงชัยไม่พอใจ และบอกประวิตรเพื่อนของเขาว่า ฉันคิดว่ามันเป็นกลลวงทางการตลาด และไม่มีการมีเพศสัมพันธ์ฟรี ธงชัยไม่พอใจ และบอกประวิตรเพื่อนของเขาว่า ฉันคิดว่ามันเป็นกลลวงทางการตลาด และไม่มีการมีเพศสัมพันธ์ฟรี ประวิตรบอกว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่กลลวง ภรรยาของฉันชนะสองครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ประวิตรบอกว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่กลลวง ภรรยาของฉันชนะสองครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว I wish you got the point of a joke and enjoy with my joke in the Thai language today. So the next part you are going to learn about five Thai words that you learn from this story. Let's check it out. ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน บ้านอยู่ขวามือ ปั๊มน้ำมัน บ้านอยู่ขวามือ ปั๊มน้ำมัน บ้านอยู่ขวามือ means the house is to the right of ปั๊มน้ำมัน means the petrol station. หมู่บ้าน หมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านได้รับเชิญให้ไปงานเลี้ยง ทั้งหมู่บ้านได้รับเชิญให้ไปงานเลี้ยง ทั้งหมู่บ้าน means the whole village. ได้รับเชิญ means was invited. ให้ไปงานเลี้ยง means to the party. มีเพศสัมพันธ์ฟรี มีเพศสัมพันธ์ฟรี ห้ามมีเพศสัมพันธ์ฟรีที่นี่ ห้ามมีเพศสัมพันธ์ฟรีที่นี่ ห้ามมีเพศสัมพันธ์ฟรี means free sex is prohibited. ที่นี่ means here. จำนวนมาก จำนวนมาก เขาทำร้ายจิตใจสาวๆจำนวนมาก เขาทำร้ายจิตใจสาวๆจำนวนมาก เขาทำร้ายจิตใจสาวๆ means he broken girls' hearts. จำนวนมาก means a lot of. กลลวงทางการตลาด กลลวงทางการตลาด อย่าเชื่อกลลวงทางการตลาดบนทีวี อย่าเชื่อกลลวงทางการตลาดบนทีวี อย่าเชื่อกลลวงทางการตลาด means don't believe the marketing trick. บนทีวี means on T V. Alright, this is the joke story that you learned today. If you have any question about them, you can leave your question in the comment too. I will give my answer to you and make you understand more. Or if you would like to learn other topics about the Thai language, you can leave your question or your suggestion in the comment too. I will bring your suggestion to make a video and teach you on my YouTube channel or other platforms. If you want to learn Thai with me almost every day, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang. And don't forget to click the bell icon for getting the notification when I upload a new video. I will upload them from Sunday to Friday to make sure that you can learn Thai with me regularly. ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผม พูดภาษาไทยกับผม และดูวิดีโอผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Learn Thai happily.